ครับที่ต้นทุนตอนนี้นะครับก็กำลังลอยลำออกจากทุนร่องน้ำแดงเทพองค์อินร่องน้ำน้ำเงินพรพระแก้วจากสีฐานใต้
มาดูเรือทั่วไปไทยลาวนะครับเทพองค์อินนะจากที่ไหนเอ่ย
องค์อินพิษณุโลกว่าอย่าง
พิษณุโลกนะครับนะพบกับสีฐานใต้นะครับพรพระแก้ว
เหือทั้งสองลำที่จะแข่งมานี้แข่งมาแล้วคนละหนึ่งเที่ยว
คน คนละหนึ่งเที่ยวปรากฏว่า
ยังบ่มีแต้ม
ยังบ่มีแต้มจากลำ
ต้อง ผู้ใดชนะ
สิมิ
ก็จะมีโอกาสส่วนผู้ใดเสียหนักอาจารย์
หนักเเข้าห้องหมอสุม
เข้าห้องมรสุมใส่ออกซิเจนเลย
แข่งมาแล้วผู้ละเทือ
เออ
ได้ที่สองทั้งสองลำ
ได้ที่สองทั้งสองเทือ
ปัญหาคือเมื่อนี้ไผ่ก็บ่อยากเมื่ออาจารย์
เออ
แมน
เพราะว่าเมื่ออื่นอย่างหน่อยกับมีติดไม่ติดมือตื่มอยู่แล้วรางวัลที่หนึ่งหารางวัลที่แปดวาสิสา
อ่า ครับอย่างอย่างเทพองค์อินนี่จากพิษณุโลกก็ไม่ใช่ใกล้นะครับกว่าจะมาถึงนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับไกลกว่าสีฐานนะ
โอ้ไก่
สีฐานอยู่ต่างประเทศแต่ใกล้กว่า
ไก่ไก่บักคักพูดแล้ว
ครับก็มามาดูพิสูจน์กันนะฮะ
พิษ สีหานนี่ลากขึ้นเมื่อนี่ก็สิบ่
บ่ตัวไหนบ่ลากก็ได้พาพากันซ้อมซ้อมเมื่อ
มอง มองเจ็ดแปดโลนี่ล่ะ
เออก็
สิบโลนี่ละไว้คันอยู่ไก่เนาะสิท่านเนาะ
อ่ะก็ออกมาแล้วนะครับ
เอามาละ
ครับถ้าดูบรรยากาศท่านที่ดูจากไทยลองโบ๊ทนะครับตอนนี้บรรยากาศที่เมืองหนองคายโอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับดูไม่แสบตาไม่ร้อนนะครับไม่เหมือนบางบางช่วงเนาะไอเราขนาดนี้นี่ไอสปอตไลท์เริ่มมาแรงแล้ว พี่อำนาจเนี่ยต้องคุยกับเทวดาอยู่เรื่อยส่งสปอตไลท์นะ
ปีปีใดปีนั้น
เออ
ดำดำทุกปี
ดีนะปีนี้ยังไม่จับเต็นท์นะ
เออ
หลับ
แล้วดึงเต็นท์เลยโอ้โหลำบากเหมือนกัน
บางปีบางปีทั้งภาคทั้งโหนเต็นท์
ครับ ขวาง เออ
มันล่ม
มือหนึ่งถือไม้อีกมือหนึ่งถือขานเต็นท์
ครับกลัว
มันจะปลิวขวางลำแล้วครับพี่น้องครับสีฐานใต้เป็นเรือทั่วไปไทยลาว
เจ้า
ขวางลำแล้วเทพองค์อินรอครับ
เอาใจซอยแล้วเนาะทั้งสองลำเลย
อ่า อ่า
ใครก็ต้องการชัยชนะในรองนี้
ใช่ใช่
ถ้าเสียขึ้นมานี่ก็คือว่าอะไรอาจารย์เลย
เออคือว่าแหละมันหยางเนาะ
ก็คือว่าละ
กะเสียนะ
พอเรื่องเฮือทั่วไปไทยลาวนี่ก็ขั้นสิว่าคือทอดก็คือทอดนั่งนางสาวบุญเลิศ
เออ เออนั่นแล้ว
ของเอ่อของพี่น้องบ้านดินเพียว่าจังสิ
อ่าแมน อ่าสาวบุญเลิศ
ทินเพีย
นางสาวเราคำเสพองเหนือ
เออ
เจ้าเมียประกาศสิทธิ์บ้านโคกซ้าย
แมน
เออ
แล้วก็มี นางสาวเกศสุรินทร์วรรณภะจังสิ
เออ
อ่า
และยังก็อันดินดินนั่นน่ะ
ฮะ
ยังก็ซื้อดินดินนั่นน่ะบ้านดินอะไรก็
ทินทินเพีย
ทินเพียแสนดิน
โอแสนดินแสนดิน
แสน แสนดินเข้าข้างในนู่นเนาะ
หินอยู่อยู่ขามหินงมกับมีอีกลำหนึ่งเคยมาบ้านควยแดง
สิมโนควยแดง
ควยแดง
เออ
ปีนั้นก็ส่งเข้ามาหนึ่งลำอ่าควยแดง
เออ แต่ก่อนนี่โอ้ยแข่งเงือโบราณแข่งเงือประเพณีทินตม
เจ้า
เออสิมโนควยแดงนั่น
ทินตมสมโนควยแดง
เออม่วนละแถวนั้น
แม่นละบ่
บะเพิ่นอยู่ทั้งโพนพิสัยเนาะ
เจ้าอยู่ทางอาจารย์มาที่ซะ
เออตีกองปดบ้องปดบ้องโอ้ยไปขอแต่เหล่าต้มน้ำเบิ้ลแล้วมากิน
ครับก็หันกลับไปมองที่ต้นทุนอีกครั้งครับผมครับร่องน้ำแดงในนามของเรือเทพองค์อินจากจังหวัดพิษณุโลกพบกับเรือพรพระแก้วจากศรีฐานใต้
เออ
ครับผมคู่นี้ทั้งสองลำลอยลำออกจับทุนรอรอรอนิดเดียว
เสียลาวต้องเสียพรพระแก้วจากบ้านสีฐานใต้เมืองหาดไซฟองนครหลวงเวียงจันทน์นุ่งเสื้อสีแดงๆอยู่ทางเบื้องวังแต่ถ้าจะเสียไทยต้องเสียเทพองค์อินจากจังหวัดพิษณุโลกอยู่เบื้องฝั่งโตเฮือสีเขียวๆนุ่งเสื้อสหประชาชาติอาจารย์
โอ้
ไทยบ้านใดล่ะสีสีฐานพรพระเกี่ยวไทยบ้านใดเนาะ
ไทยบ้านคอยนี่ละ
ที่ว่าอยู่นี่
เคยเคยไปภาคอยู่ส่วนหนึ่งดอกบ้านอาจารย์ซาลีเนาะ
โอ้ปีนั้นวงการเฮือกำลังบุ่ม
ไปนอนอยู่คืนหนึ่งเกือบขามมาบ่ได้เมาเคยเล่า
ออก
มาเลย
จริงๆแล้วจ้า
บอกมาแล้วครับพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าบอกว่าในน้ำเทพองค์อินหลังจากได้กรรมการได้ยินเสียงปืนดังปังเลยเรือทั้งคู่พุ่งทะยานออกมาในนามว่าสีฐานใต้ต้องจัดอยู่ฝั่งกระโดดสีฐานใต้อยู่ฝั่งสปปเพราะว่าเป็นเรือพี่น้องทางฝั่งสปปเที่ยวที่หันหน้ามาใส่กระเทพองค์อินต่างคนต่างสับอัดออกมาแล้วว่าต่างคนต่างสับอัดออกมาออกมาเต็มที่ออกมาเกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองทองเกียร์สามไม่ต้องถามเกียร์สี่ติดเทอร์โบเข้าไปโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยคันเกียร์หลุดว่าจับมายัดใส่ไปกระแทกเข้าไปอีกกระแทกเข้าไปอีกยังตามอยู่จ้า
พรพระแก้วสีฐานใต้มาและเด้ออยู่เบื้องวังตอนนี้มาพบกันครับอีกลำหนึ่งในนามของเทพองค์อินเทพองค์อินจากจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เริ่มไล่บนเริ่มไล่เบียดเริ่มไล่เสียดไล่สีคู่ขี้ชูสีนัวเนียนัวเนียคือผัวเมียสีหอมแก้มกันปานนางอินเดียแต่เบื้องดีๆตอนนี้เฮือจากเมืองหาดไซฟองตีแหงแซงหนีมาเล็กน้อยถึงปานกลางมาเบิ่งว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือบ่อาจารย์เอ้ย
อ้าวสิหนีไปใส่สิหนีไปไหนครับบอกมาสิกอดคอหอมแก้มยาหอมแก้มคอยเดินมันเสี่ยวเว้ยมันเสี่ยวเว้ยบอกว่ามันสู้ซี่สู้ซี่อะไรสีฐานใต้พรพระแก้วพรพระแก้วเปิดพายแห้งจะแซงเทพองค์อินเทพองค์อินไล่สับขยับแซงไล่สับขยับแซงแล้วพรพระแก้วก็ไล่หนีพรพระแก้วก็หนีเปิดพายแห้งเปิดพายแห้งน้ำแตกพับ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 เปิดพายแห้งแซงนี่เทพองค์อินจับทันหรือ บ่ทัน
เอาแล้วเอาแล้วอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอีกประมาณห้าสิบเมตรสุดท้ายตามสายตาเขาบอกว่าแดงหรือน้ำเงินแดงหรือน้ำเงินน้ำเงินหรือแดงไม่รู้เทพองค์อินกับพรพระแก้วนะจ้า
อ้าวบอกว่าสูสีกันเทพองค์อิน
พรพระแก้ว
เทพองค์อินพรพระแก้ว
พรพระแก้ว
เทพองค์อินพรพระแก้วเทพองค์อินพรพระแก้วเทพองค์อินพรพระแก้ว
พรพระแก้ว พรพระแก้ว พรพระแก้ว
และแล้วเรือทั้งสองลำก็
รวดเข้าเส้นชัย
งานเข้ากรรมการแล้วโว้ย
ดีใจจังเลยงานเข้ากรรมการ
นั่งเฉยๆตั้งนาน
นานๆที นานๆที อ้าวดูภาพช้ากันสักครู่ฮะ
ครับอ่ะอันนี้ก็เราเชียร์ได้นะครับแต่ว่ากรรมการเป็นผู้ตัดสิน
สมน้ำสมเนื้อ เหือสูสีคนเชียร์กับมวลมาเบิ่งภาพซ่าน้ำกันพี่น้อง
อ่า โอ้ย
ทาง
ใจจะขาด
บ้านก็ได้
กรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับหลังจากดูภาพวิดีโอ ภาพช้าช้า หลายเที่ยวมี นะมติเป็นเอกสารเอกฉันท์ว่าเรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
พรพระแก้วบ้านสีฐานใต
อ้า
้
สวดสวดซาลียังบ่ได้กลับง่ายดอกบัดนี้
ว
มื่ออื่นพุ่นละเนาะ
เออมาอื่น
พุ่นละ น้อยเดียวอีหลี
ยังมีรอบสลับสายน้ำอยู่
เนาะยังบ่แล้วได้ยังบ่แล้ว
ว่า
ยังหมดแล้วยังหมดแล้ว
ว่าสิได้กินซอยจุเว้ย
เออ
บางนึงเอาตับบักฮุ้งสู้กันกินเว้ยบาดนี้ก็ตกบ่ายก็สิซอยจุตัว
อ่า อ่าที่แรกก็คิดในใจนะกันว่า
อืม เออ
ก้อยเสียนหรือตำบักฮุ้งแม่นบ่
เออ